เบามือได้ก็เบานะวิ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน สวัสดีครับเพื่อนๆ มาพบกับเชฟเดียวคนเดิมนะครับ เช้าวันนี้เชฟเดียวจะทำเมนูปลาดุกทอดกรอบผัดพริกแกงปักษ์ใต้นะครับ เมนูนี้เป็นเมนูที่ได้รับการตอบรับจากลูกค้าและ เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นอย่างดีนะครับ เพราะว่ามีลูกค้าสั่งเข้ามาบ่อยมากครับ เมนูนี้ผมเลยต้องย้อนคลิปกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ วัตถุดิบของเราก็จะมีเนื้อปลาดุกนะครับ ล้างน้ำเกลือสองน้ำแล้วก็น้ำส้มสายชูสองน้ำนะครับ เครื่องสมุนไพรของเราก็จะมีใบมะกรูดซอยนะครับ มีขิง พริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็พริกไทยนะครับ ขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวผมจะใช้แป้งทอดกรอบนะครับ โรยบนเนื้อปลาดุกหนึ่งช้อนนะครับ เพื่ออ่าที่ว่าเวลาทอดเนี่ยน้ำมันทอดเนี่ยจะได้ไม่ต้องกระเด็นออกมา แล้วก็เนื้อปลาดุกเนี่ยจะได้มีสีสันเหลืองที่สวยงามด้วยนะครับ เราก็ทำการคลุกเคล้าแป้งทอดกรอบกับเนื้อปลาดุกให้เข้ากันเลยนะครับ ทอดให้ปลาดุกของเราสุก และก็มีสีสันเหลืองสวยงามทั้งสองด้านนะครับ พริกแกงปักษ์ใต้ครับ ที่ผมได้ตำเอาไว้ก่อนหน้านี้นำพริกแกงปักษ์ใต้ของเราไปผัดในน้ำมันให้หอมนะครับ ผัดด้วยไฟอ่อนๆนะครับ ถ้าใช้ไฟแรงไปเดี๋ยวพริกแกงของเราจะไหม้เอาได้นะครับ ผัดไฟอ่อนๆ ผัดผัดไปเรื่อยๆ พอพริกแกงหอมแล้วก็ทำการปรุงรส แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายก็เอาปลาดุกของเราไปคลุกเคล้าให้เข้ากับพริกแกงให้พริกแกงอ่ะซึมลงไปในเนื้อปลาดุกของเรานะครับ ขั้นตอนการปรุงรสนะครับ ผมใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปนะครับ เมนูนี้จะค่อนข้างไปทางออกทางหวานนิดนึงนะครับ ให้มีรสหวานนำ ผมใส่น้ำปลาลงไปหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ปรุงรสได้ที่แล้วขั้นตอนต่อไปผมจะเอาเนื้อปลาดุกที่ทอดกรอบเอาไว้ลงมาคลุกเคล้าให้เข้ากับอ่าเครื่องแกงของเรานะครับ เบามือได้ก็เบานะวิคลุกเคล้าเบาๆ เดี๋ยวไม่นั้นอ่ะเนื้อปลาของเราจะเละได้นะครับ พร้อมเสิร์ฟความอร่อยถึงบ้าน รบกวนเพื่อนๆช่วยกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง กดติดตาม และกดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และพบกับเชฟเดียวได้ใหม่ใน อี พี หน้า สวัสดีครับ